วัสดีครับพบกับร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีครับยามเย็นอีกเช่นเคยครับแล้วก็แน่นอนครับวันนี้มาพบกับร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีครับมีล้อเดิมล้อซิ่งนะครับขอบสิบห้าไปจนถึงขอบสิบเจ็ดนะครับแบบราคาหลักพันกันเลยทีเดียวนะครับไม่ข้ามหมื่นแน่นอนครับชุดนี้นะส่วนจะเป็นชุดไหนลายไหนเดี๋ยวตามไปชมเลยนะคะเออถ้าใครที่เข้ามาดูใหม่ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีและอย่าลืมกด subscribe ด้วยนะนะ หนึ่งสองสามสี่ห้าโอ้โหวันนี้ห้าชุดราคาหลักพัน ประกันแน่นอนว่า ไม่ข้ามหลักพันไม่ข้ามหลักหมื่นแน่นอนครับอยู่ในเรทราคาหลักพันนะครับอ่ะเดี๋ยวอ่าสำหรับชุดนี้ล้อกระทะมีคนสอบถามเข้ามาเยอะนะล้อกระทะนะครับขอบสิบห้านะครับอ่าหกรูร้อยสามสิบเก้านะครับจุดเจ็ดอีซูซุล้อเดิมนะครับกระทะสวยๆเลยสี่วงนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันหน่อยซิว่าขนาดยางเท่าไหร่เอ่ย ดันลบดูโรวิดขนาดยางสองหนึ่งห้า เจ็ดสิบนะครับ อาร์ สิบห้า ปียาง ปียี่สิบเอ็ดนะครับห้าศูนย์สองหนึ่งรถคันนี้ออกประมาณต้นปีนะฮะส่วนดอกยางสวยนะฮะสวยสวยนะฮะอ่าเส้นที่หนึ่งนะฮะอ่าสวยเลยดอกเหลือเยอะไม่กินข้างเลยเส้นที่สอง อ่าสวยครับเส้นที่สามเป็นไง สวยฮะส่วนเส้นที่สี่ เส้นที่สี่นะฮะเดี๋ยวเรามาดูเส้นที่สี่หน่อยสิ เส้นที่สี่เออสวยนะครับแก้มสวยไม่มีเบียดไม่มีกินข้างเลยครับก็ชุดนี้เดิมๆล้อกระทะเอาไปเท่าไหร่ดีเอาไปเท่าไหร่ดีอ่า เดิมๆนะครับเอาไปเพียงครับชุดละ หกพัน บาทเท่านั้นเองนะโอ้โหว้าวว้าวว้าว หกพัน นะครับตจวเราจัดส่งให้ฟรีนะครับโอ้โหแบบสวยมากๆทุกคน หกพัน บาทเข้าไร่เข้าสวนข้ามต่างจังหวัดสบายนะฮะเน้นใช้งานลุยสวนเข้าทุ่งนะครับเข้าไร่เข้านาเข้าป่าขึ้นเขาได้หมดนะครับนะ หกพัน เดี๋ยวเรามาตามอีกหนึ่งชุดครับตัวนี้เป็นขอบสิบเจ็ดนะครับห้ารูนะครับใส่วิโก้ไททันได้ครับนะล้อเป็นมือสองครับมีรอยบ้างตามการใช้งานนะฮะอ่าล้อก็มีขี้เกลือบ้างนิดหน่อยครับวงที่หนึ่งนะฮะเดี๋ยวเรามาดูหน่อยตรงนี้คือขี้เกลือนะฮะนี่อ่าถ้าเกิดรับได้ก็ราคาถูกนะฮะส่วนวงที่สองก็มีบ้างนิดๆหน่อยๆนะฮะเออถ้าลูกค้ารับได้ก็มาเลยครับตัวนี้เป็นล้อขอบสิบเจ็ดกว้างเจ็ดนิ้วนะฮะวงที่สามเป็นไงเอ่ย อ่าก็เหมือนกันครับไม่มีซ่อมไม่มีดุ้งครับมีแค่ขี้เกลือนะวงที่สี่อ่าเหมือนกันครับสี่วงผ่านนะสี่วงผ่านอ่ามีขี้เกลือบ้างตามการใช้งานครับส่วนยางครับยางเป็นวูฟเวอรีนนะฮะยี่ห้อวูฟเวอรีนขนาดเท่าไหร่เอ่ย วูฟเวอรีนอ่าตรงนี้สองสองห้าทับห้าห้า อาร์ สิบเจ็ดนะครับอ่าอ่าปียางปีอะไรเอ่ยปีสิบเจ็ด อ่าขอบสิบเจ็ดปีสิบแปดนะครับอ่า ปีสิบแปดส่วนดอกยางครับดอกยางเป็นไงเอ่ยนะดอกยางอ่า มี กินไหมไม่มีกินครับแต่ไม่มีแทงหนอนมาหนึ่งวงนะฮะอ่ามีแทงหนอนมาอ่าไม่เป็นไรนะครับปะใช้งานได้เหมือนเดิมครับวงที่สองเส้นที่สองโอเคได้อยู่นะเส้นที่สามโอเคได้อยู่ครับก็กินข้างนิดๆหน่อยๆครับนิดเดียวนะครับไม่ก็ไม่ถือว่าน่าเกลียดนะส่วนที่สี่ ก็ถือว่าใช้ได้ครับแก้มสวยไม่มีเบียดครับนะส่วนยางนะครับก็พอใช้งานนะครับล้อก็อ่า ตามการใช้งานครับชุดนี้นะวีโก้ใส่ไม่ล้นครับไททันใส่ไม่ล้นรีโวตัวเตี้ยไม่มีโป่งใส่ไม่ล้นครับชุดนี้เอาไปเพียง หกพัน บาทเท่านั้นครับโอ้โหว้าวว้าวว้าว หกพัน เท่านั้นครับมาเดี๋ยวตามต่อกันขยับไซส์ขึ้นมาอีกนิดนึงครับขอบสิบเจ็ดแล้วอันนี้เป็นตัวสูงครับเมื่อกี้ตัวเตี้ยนะนี้ตัวสูงล้อเดิมนะครับขอบสิบเจ็ดโตโยต้าไฮลักซ์วีโก้นะวีโก้ตัวนี้เดิมทีเป็นสีบอลนะครับลูกค้าเอาไปทำเป็นสีดำนะเอาไปเก็บสีมาลูกค้าทำเป็นสีดำมันครับก็สวยไปอีกแบบนะอ่าหกรูร้อยสามสิบเก้าจุดเจ็ดนะขอบสิบเจ็ดทั้งสี่วงนะฮะคู่ยาง แม็กซิสนะครับแม็กซิสนะครับขนาดยางตากล้องตามมาดูขนาดยางหน่อย สองหกห้า หกห้า อาร์ สิบเจ็ด ครับปียาง อ่าปียี่สิบนะโอ้โหปียี่สิบทั้งสี่เส้นเลยนะครับปียี่สิบทั้งสี่เส้นเลยไหนดูดอกยางสิ ดอกยาง ดอกยางเฮ้ยสวยนะดอกยางนะโอ้โหแบบดอกหนาตึกนะเส้นที่สองเป็นไงโอ้สดอีกแล้วสวยด้วยครับเส้นที่สามเป็นไงอ่าได้นะเส้นที่สี่ล่ะเส้นที่สี่ดอกยางเออไม่มีกินข้างไม่มีกินริมเลยครับแก้มสวยนะตากล้องดูแก้มหน่อยแก้มยางสวยทุกเส้นเลยนะวงแรกอ่าหนึ่งผ่านเส้นที่สอง สองผ่านครับเส้นที่สามเป็นไงเอ่ย สามผ่านเส้นที่สี่ โอ้โหสี่ผ่านครับชุดนี้ก็เอาไปถูกๆเลยครับชุดนี้นะเพียง หกพัน บาทอีกแล้วจ้านะโอ้โหว้าวว้าว หกพัน บาทเท่านั้นเองครับ หกพัน บาทเท่านั้นเองนะครับโอ้โหแบบราคาถูกๆมากครับชุดนี้นะ หกพัน บาทเท่านั้นเองนะตจวเราจัดส่งให้ฟรีครับขอบสิบเจ็ดนะครับล้อเดิมเอาไปทำสีนะฮะ แพงกว่าช่างโลหน่อยเดียวครับช่างโลก็ได้ สามสี่ พันแล้วนะเออนี่ หกพัน บาทนะจัดส่งให้ฟรีด้วยจ้านะเดี๋ยวตามต่อกันอีกหนึ่งชุดเลยตัวนี้เป็นขอบสิบเจ็ดโอ้โหแบบสิบเจ็ดอีกแล้วนะฮะคุณผู้ชม เอส เอส ดับเบิลยู นะครับตัวนี้เป็นล้องานไทยนะ เอส เอส ดับเบิลยู หกรูนะครับตัวสูงนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกนะหกรูใส่ได้ทุกรุ่นเลยครับ อีซูซุโตโยต้ามิตซูนะครับอ่าฟอร์ดมาสด้าอันนี้ใส่ได้ครับหกรู หนึ่งร้อยสามสิบเก้าจุดเจ็ด ยกเว้นนิสสันนาวาร่ากับ เอ็ม จี นะอันนี้ใส่ไม่ได้นะฮะอ่าล้อสวยนะครับทุกคนนะก็มีเกลือนิดๆหน่อยๆตรงนี้เองนะอ่ะตากล้องดูหน่อย ตำหนิแค่ตรงนี้เองส่วนอื่นๆก็ถือว่าสวยนะครับอ่าวงที่หนึ่งนะตำหนิแค่ตรงนี้เองนะวงที่สอง อ๋อขี้เกลือนิดๆหน่อยๆนะฮะอ่านิดเดียวเองครับส่วนซ่อมดุ้งไม่มีครับวงที่สามก็ไม่มีซ่อมไม่มีดุ้งครับวงที่สี่นะฮะอ่าสวยนะฮะเป็นไงอ่าได้นะเป็นไงสวยนะสี่วงสี่ผ่านครับแก้มสวยด้วยครับนะยางสี่เส้นแก้มสวยเดี๋ยวเรามาดูหน่อยสิยางยี่ห้ออะไรอ๋อกู๊ดเยียนะฮะกู๊ดเยียขนาดยางสองหกห้า หกห้า อาร์ สิบเจ็ดนะครับปีอะไรเอ่ยนะครับปีสิบเก้านะครับโอ้โหปลายปลายปีสิบเก้าดอกดอกก็พอใช้งานครับคุณลูกค้านะดอกพอใช้งานแก้มสวยอ่าเส้นที่หนึ่งเป็นไงอ่าพอได้นะเส้นที่สองอ่าได้ครับเส้นที่สามนะฮะอ่าได้อยู่เส้นที่สี่เป็นไงครับ อ่าสวยใช้งานได้เลยครับก็ชุดนี้ครับได้เป็นล้อไทยนะครับล้อดียางดีด้วยครับชุดนี้เอาไปเพียงครับ เท่าไหร่ดี แปดพัน บาทเท่านั้นเองนะโหว้าวว้าวว้าวชุดละ แปดพัน วันนี้โหราคาไม่ข้ามหมื่นเลยบอกเลย แปดพัน บาทตจบจัดส่งให้ฟรีถ้ามีล้อเดิมล้อเทิร์นครับราคาลงอีกนะรับบัตรเครดิตด้วยนะครับนะเดี๋ยวตามกันต่อเลยอีกหนึ่งชุดนะอ่าใครที่ชอบสายลุยนะครับสายลุยสายเข้าป่าเข้าสวนแบบอ่ะสภาพพอใช้งานแล้วกันนะเทิร์นมาใหม่ๆสดๆร้อนๆวันนี้เลยเดี๋ยวเรามาดูหน่อยนะขอบสิบหกนะคุณลูกค้านะ ขอบสิบหก อาร์ พี วันครับหกรูครับ หนึ่งร้อยสามสิบเก้าจุดเจ็ด นะครับขอบสิบหกนะอ่าเดี๋ยวเรามาดูออฟเซ็ตดีกว่านะขอบสิบหกกว้างแปดนะครับคุณลูกค้านะ Made in Thailand ครับล้อไทยด้วยนะล้อไทย อี ที ศูนย์นะครับโอ้ยออฟเซ็ตศูนย์อย่างนี้ก็ล้นดิอ่าใครเป็นแฟนสายออฟโรดนะชุดนี้ห้ามพลาดเลยนะ อ่าสายออฟโรดห้ามพลาดเลยกว้างแปดออฟเซ็ตศูนย์ครับแปด สี่ล้อเลยเท่ากันเลยเดี๋ยวเรามาดูหน่อยล้อสภาพเป็นไงเอ่ยล้อเดิมๆไม่ซ่อมครับนะเดิมๆไม่ซ่อมนะครับอ่ามีรอยบ้างตามการใช้งานครับวงที่สองนะฮะมีรอยบ้างนิดๆหน่อยๆตามการใช้งานนะครับอ่าส่วนวงที่สาม อ่าวงที่สามมีเบียดนิดนึงครับเบียดมีเบียดฟุตบาทมานิดนึงอ่าสายลุยเป็นธรรมดาครับนิดหน่อยนะฮะถ้ารับได้ก็เดี๋ยวเปิดราคาให้นะวงที่สี่อ่าวงที่สี่ก็มีรอยปั่นๆมานิดนึงนะเพราะว่าเนื่องจากเป็นสายลุยนะฮะเออเป็นไงชุดนี้แบบ หายากมากนะสำหรับ อาร์ พี เอฟ วัน นะครับขอบสิบหกนะครับหกรู หนึ่งร้อยสามสิบเก้าจุดเจ็ด แล้วออฟเซ็ตศูนย์ด้วยครับถ้าเกิดเป็นรถตัวสูงก็ล้นนิดๆนะครับใครที่ชอบสายล้นนิดๆเป็นล้อแนว อาร์ พี เอฟ วัน นะแปดทั้งสี่ล้อนะครับก็ชุดนี้เอาเปิดราคาไปนะครับพร้อมยางเลยพร้อมใช้งานนะฮะอ่ะเดี๋ยวลืมบอกครับยางฮันคุกนะฮันคุกขนาดยางลืมบอกกันไปเลยนะฮะสองหกห้า เจ็ดสิบ อาร์ สิบหก ครับปียาง ฮันคุกปีอ่ะปียี่สิบครับนะปียี่สิบครับทั้งสี่เส้นเลยแก้มสวยครับนะแก้มสวยแต่ดอกยางไม่ค่อยสวยครับถือว่าตีแถมแล้วกันนะดอกยางพอใช้งานอ่ะตากล้องมาดูแก้มก่อนเป็นไงแก้มสวยไหมเส้นแรก อ่าแก้มสวยนะฮะอ่าไม่มีรอยเลยไม่มีเบียดนะฮะแก้มนะอ่า เส้นที่สองก็มีบ้างนิดๆหน่อยถลอกแต่ว่าไม่ถึงตัวหนังสือนะฮะยังอยู่นะเส้นที่สามก็แก้ม ก็ไม่มีอ่าไม่มีไม่มีเบียดลึกนะฮะนะส่วนดอกยางก็อย่างที่บอกครับว่ามันเป็นสายลุยนะมันก็ต้องมีปั่นมีอะไรบ้างนะครับนะเส้นที่หนึ่งนะพอใช้งาน เส้นที่สอง พอใช้งานครับเส้นที่สามเป็นไงเอ่ย เส้นที่สามก็พอใช้งานครับก็ไม่ค่อยสวยนะเส้นที่สี่นะฮะ อ่าเส้นที่สี่ก็พอใช้งานครับก็ อ่ะเอาไปถูกๆกันเลยแล้วกันเนาะก็อย่างที่บอกครับว่าราคาไม่ข้ามหมื่นแน่นอนก็ชุดนี้ล้อสวยอ่าเดิมๆไม่ซ่อมครับมีรอยนิดหน่อยแล้วก็ยางถือว่าพร้อมใช้งานนะพอใช้งานแล้วกันเนาะก็เอาไปเพียงครับ แปดพัน บาทเท่านั้นเองครับโอ้โหแบบชุดนี้นะ แปดพัน บาทครับ เจ็ดพัน เจ็ดพัน หกพัน โอ้แล้วก็ แปดพัน เอ้ยไม่มี เจ็ดพัน หกพัน แล้วก็มา แปดพัน เท่านั้นเองครับโอ้ก็ฝากไว้ด้วยนะใครที่อยากได้ล้อยางราคา ถูกๆครับร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีครับพิกัดบางทรายนะครับอำเภอเมืองจังหวัดชลบุรีครับช่วงนี้ใกล้เทศกาลปีใหม่ครับอย่าลืมครับแถมครบประหยัดงบจบหล่องบไม่บานปลายบายก้องล้อซิ่งชลบุรีโชคสี่ชั้นรอคุณอยู่ครับชั้นที่หนึ่งนะครับ จองผ่านเพจรับส่วนลด สองพัน นะครับโชคชั้นที่สองครับ จัดทรงฟรีนะครับตัวสูงตัวเตี้ยนะโชคชั้นที่สามนะครับรับเสื้อแขนยาวร้านสวยๆเลยนะครับแล้วก็โชคชั้นที่สี่ครับลุ้นรับทองคำมูลค่า สี่หมื่น บาทถึงสี่รางวัลกันเลยนะเออเดี๋ยวเรา
โอ้พระเจ้าจอร์จ มันยอดมาก
มา เจอกันที่ร้านนะครับอยากได้ โปรโมชั่นดีๆทักเข้ามาเพจร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีหรือช่องทาง YouTube แล้วก็ช่องทาง TikTok นะวันนี้ขออนุญาตลาคุณผู้ชมไปก่อนนะถ้ามีโปรโมชั่นดีๆเด็ดๆเดี๋ยวผมมาแจ้งใหม่นะจ๊ะเจอกันครับล้อมือสองที่ร้านมีมากกว่า ยี่สิบสาม ชุดแน่นอนครับวันนี้ขออนุญาตลาคุณผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ